คลิปเมื่อวานเทนมงจนพี่บาสยังยอมอ่ะบอกเลยใช่เหรอ ฟอร์ม drop เลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ใช่ฟอร์ม drop หรอกมันอยู่ในทีมอยู่ที่การเล่นของทีมครับพี่เล่าตอนโดน snipe no scope ทีดิพี่ ใครโดนอ๋อพี่ตาลอะนะที่พี่ตาลโดน snipe no scope ไป 2-3 รอบอะตั้งแต่ด่าน Split ยันด่านอะไรวะ ด่าน2ด่านอะไรนะด่านบีดอะจนแบบ โดนจนเราร้องไห้อะ โดนจนแบบเฮ้ยพี่ตาลบอกใครตันให้วะพี่เอ็มตันให้วะ พี่เอ็มบอกว่ามันเป็น setup การบอกว่าเฮ้ยเห็นแล้วเดี๋ยวกูตันให้เห็นมันปะตันให้กูตันให้พี่ตาลบอกเฮ้ยมันโดนตันมันโดนตันแดดไปวุ๊บพุ่งเข้าไปวุ๊บ ไอ้เหี้ยหัวแม่งแบบส้มๆเลยนะปัง ไอ้เหี้ยแม่ง no scope กูอ่ะโอ้ แม่ง no scope กูไม่พอตอนแรกยังไม่เท่าไหร่ รอบแรกไม่เท่าไหร่ด่าน2บีทพี่ตาลแฟดเข้าไปในนั้น อยู่ตรงหน้ามันเลยจ่อหน้ามันเลยเดินเข้าไปปึ๊กโอ้ no scope อีกรอบนึง แต่ไม่ใช่ตัวเดิมเอ้ยตัวเดิมดิตัวเดิมเลยมั้ง no scope อีกรอบนึงไอลีฟ no scope ไปตาโอ้พี่ตาบอกโอ้แม่ง no scope กูอีกแล้วเฮีย กลับไปแม่งกูจะไปทำบุญแล้วจะไปนอนโลงศพด้วยบางสกุลเป็นสกุลตายอ่ะ <laughs> ไอ้อาลักกี้จริงพี่ตาน่ะโดนยิงไอ้โดน stun ยังโดนยิงโดนแฟดยังโดนยิงมันทำได้ไงอ่ะ แล้วผมบอกเลยนะผมมาเล่น EU เนี่ยผม stun ในซ้อมหรือใน rank นะผมแบบพอ stun โดนแม่ง stun โดน3คนใช่ปะพี่หรือ ulti Breach อะ มันมีราวนึงผม call พี่เอ็มละไอ้ที่แม่งอยู่ข้างหน้าผมประมาณ4ตัวผมบอกเฮ้ยพี่เอ็ม ulti เลย ulti เลย ulti ไปปุ๊บผมเห็นละโอ้โห ผมอยู่ CT อะผมเห็นข้างหน้ามันใช่ปะผมอยู่ CT อยู่แบบไกลมากอะผมเห็นมันกระโดดละเห็นตัวมันเด้งใช่ปะผมเห็นละโอ้โหล่ามปากหัวกูรีบวิ่งเลยผมแบบสับเกียร์หมามาเลยแม่งต้องเอาคิวให้ได้อะเดินวิ่งมาแม่งตัวกระโดดอยู่นะลงมาข้างล่าง3ตัวกำลังจะกดยิงแม่งกดผมคลิกเดียวปุ้งหัวนอน ประมาณแบบทุกครั้ง10ประมาณ10ครั้ง9ครั้งอะผมโดน stun ยิงหัวไม่รู้เป็นบ้าอะไร สวยครับสวยครับพี่ตามสวยครับมันไม่ได้อยู่ที่ performance drop หรืออะไรหรอกจะบอกให้นะ นึกออกใช่ไหมขนาดเทนมันยังยิงได้มันยังแบบยิงได้น้อยเหมือนเมื่อวานเลยนึกออกใช่ไหมครับคือมันไม่เกี่ยวกับ performance ว่ายิงไม่ออกยิง drop ยิงอะไรพวกนี้มันอยู่ที่ performance ในทีมแล้วก็คู่ต่อสู้ที่เราเจอครับแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันไม่มีหรอกครับฟอร์ม drop หรืออะไรอย่างเงี้ยเอ็กเทนฟอร์มมีลุ้นแชมป์ไหมครับคิดว่าน่าจะได้แชมป์ครับ คิดว่าน่าจะได้แชมป์นะ รีโพดลั่น โทนี้เราจะได้พลังจากอะไรครับ <laughs> ก็ไม่ เฮ้ยน่าเป็นเลดบูป่ะผมก็เล่นปกตินั่นแหละ สงสารเทนมากทำอะไรไม่ได้ครับคือคนที่ดูเกมไม่เป็นก็จะบอกว่าไอเทนฟอร์ม drop ไอเทนยิงไม่ได้ไอเทนฟอร์มไม่เอาเลยแต่ถ้า ตามตรงถ้าถามผมจริงๆนะไอ้เกมมันเล่นเป็นทีมมัน คือเราไปบอกไม่ได้หรอกเอ้ยไอ้ Sentinel แพ้เพราะว่าไอ้เทนไม่ perform not performing เทนแบบยิงไม่ได้มัน ผมว่ามันไม่เกี่ยวเลยมันเกี่ยวอะไรเราคือแบบไอ้เหี้ยต้องให้เทนมันลั่นทุกตาไงต้องให้ยิงทุกตาไงถึงจะชนะมันก็ไม่ใช่ปะมันก็เหมือนพี่ตาแหละจะให้พี่ตาดีทุกตาไงถึงจะชนะก็ยิงปกติอยู่แล้ว พี่ตาก็ยิงได้ปกติมันก็อยู่ที่ทีมตรงข้ามกับทีมเราด้วยแหละ มันก็เหมือน Sentinel แหละพอๆกันนะเทนมันถึงจะไม่ยิงมันก็ทำในส่วนของมันนะ ลีฟเล่น Skye กับ Jett เอาไปเปล่าอ๋อ ลีฟเหรอ ก็สนุกนะ สนุกเหรอสนุกคือเหี้ย ไม่ได้สนุกดิก็โหดนะโหดลีฟโหดอยู่แล้วครับลีฟมันโหดอยู่แล้วน่าสงสารซอมอะซอม มัน เบื่อพวกเก่งแต่ปากแต่ก็ไม่อยากจะจุนจี้อ่ะพวกไอ้บราซิลอ่ะ พวกไอ้บราซิลบอกเบื่อพวกเก่งแต่ปากแต่ก็ไม่อยากจะจุนจี้อ่ะ คือผมเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องอันนี้เป็นเรื่อง Sentinel กับทีมอื่นนะคือ Sentinel อ่ะ มันอันนี้ขำๆนะผมไม่ได้แบบอยู่ฝั่งใครผมก็สนุกสนุกอ่ะผมมองเป็นว่ามันเป็นสีสันของการแข่งโทนี้นะไอ้เรื่องที่มันบัฟกันหรืออะไรเนี่ยถึงแม้มันจะแบบอาจจะโกรธกันจริงบ้างแต่ผมมองว่ามันเป็นสีสันไอ้ Sentinel เนี่ย มันบัฟเว้ยมันมาถึงเบอร์ลินใช่ป่ะมันทวิตเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละแต่มันโชว์เป็นนาฬิกาห้าเรือนเป็นของ Rolex มั้งโชว์นาฬิกากันอะเอาง่ายๆ Sentinel อะ ไอ้และทีนี้โชว์นาฬิกากันไม่รู้ไอ้ครูอีสปอร์ตมันหมั่นไส้อะไรหลังจากเมื่อวานมันตบไปใช่ป่ะแม่งโพสต์ว่า เฮ้ย Sentinel เพื่อนอย่าลืมเอานาฬิกาที่พวกมึงโชว์อะ Rolex ของพวกมึงอะเอาไว้ดู flight การบินด้วยนะเพื่อนโชคดีโอ้ โอ้ย แรงแรงมากเลยแรงแรงเล่นอย่างนี้ก็คนไทยไม่ได้นะ เล่นกับคนไทยไม่ได้นะมึงบอกว่ามึงเอา Rolex ของพวกมึงอะไปดู flight บินเถอะเพื่อนโชคดี bye bye กลับบ้านแล้วโอ้โห ผมเห็นมันทวิตกันอะโอ้แรงมากเลยเรื่องคนไทยมีตายนะเฮ้ยเพื่อน ดีแล้วมันเป็นต่างประเทศเรื่องคนไทยโดนฆ่านะยิ่งคนไทยยิ่งแบบ เนี่ยถ้าไปโพสอย่างเงี้ยใส่คนไทยมาละ ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะผมพนันเลย1,000%เลย ถ้าสมมติมันมีทีมไทยโพสอะไรอย่างงี้นะแบบใส่กันนะ กลุ่ม Valorant Thailand หรือโพสมาละ ผมว่านะการที่เขาพิมพ์อย่างนี้เนี่ยมันไม่ดีเลยผมว่ามันไม่ professional อ่ะมันไม่ได้แบบ คือแบบมันไม่เหมาะกับนักแข่งเลยครับผมว่ามันพิมพ์ไม่ดีไม่เหมาะกับสถานที่ไม่น่าเคารพเลยมาละคนไทยมาละ คนไทยรายการยิงเพื่อนอยู่เลยแปลกๆจีทัวร์รูปครูจุงเซนโอ้โห มันผมมองว่าเป็นสีสันนะแต่ว่าพูดถึงว่า Sentinel แม่งก็ไอ้นี่ด้วยแหละ Sentinel แม่งก็ปากดีเยอะด้วยแหละไอ้ ซอมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปากดีเยอะมันก็สนุกดี <laughs> เจอทัวร์ลงเลย แล้วประเด็นคือมันไปปากดีแล้วมันแพ้ดิประเด็นน่ะมันปากดีแล้วมันชนะมันก็ยังเท่อยู่ไงแต่มันแพ้ไวด้วยอะ แพ้รอบเดียวกับผมเลยอะแต่มีนิวไม่แต่ไทยซอฟไปเลยใช่มันเยอะมีมันเยอะครับถ้าเราไม่ยิงโกต้องติดตาโอ้โห นี่คือโกตอนนั้นผมก็งงเหมือนกันเกิดที่อะไรขึ้น <laughs> คือผม reload กระสุนนะแล้วกระสุนมันขึ้นเองเว้ยถ้าใครได้ไปดู Ghost round นั้นนะ ไอ้ราวนั้นนะที่มันยิงไม่โดนอ่ะคือต้องไปลองดูเว้ยไปลองดูตรงกระสุนน่ะคือกระสุนมันเหลือ1นัดใช่ปะแล้วมันรีกลับเป็น15นัดเลยลองไปลองดูครับไปลองดูแล้วผมก็งงแล้วผมก็กดรัวแม่งเลย <laughs> แม่งกลายเป็น ฮาเลยตอนนั้นอ่ะเฮ้ยแต่แมตช์นั้นผมเอาอยู่แมตช์นั้นอ่ะแมตช์ที่เจอวิชั่นแมตช์2อ่ะ ดีนะดีนะยังเอาอยู่ถ้าไม่เอานี่ฮาโดนล้อตายเลย แล้วมี handsome not even trolling โอ้ย thanks man thanks you handsome also man ในเกมท้ายซอมเล่น drop จัด ไม่ได้หลังชอบทำกันครับใช่ ซอมเล่น drop เหรอเกมฟรี bug เป็นล้าน เออ ซอมเล่น drop เหรอผมซอมมันก็เล่นตามหน้าที่ของมันนะแต่ว่า ถามว่า drop ไหมก็คงมี drop เลยมั้งครับ อาจจะด้วยหลายๆอย่างนะมันหูฟังมันก็ไม่ดีครับหูฟังเฮ้ยจะล้มหูฟังของงานก็ไม่ดีครับ มันก็ไม่ใช่ไม่ดีหรอกหูฟังของงานผมรู้ไหมหูฟังของงานอะตัวละประมาณหมื่นประมาณ900ยูโรครับหูฟังที่เขาให้มานะยี่ห้อ SHURE ไปดูได้ครับตัวละประมาณ900ยูโรอะแบบบีทุกโลกคือพี่ลำพูดเอาอะแบบแรก warm ไง <laughs> แบบแรก warm คือไปถึงอะเขาไม่ให้ warm เลยเว้ยไปถึงใช่ปะไปถึงนะ ง่ายๆเลยไปถึงเขาบอกว่าโอเค ผมกำลังจะเข้าห้องเนี่ยผมเซ็ตของอยู่ใส่หูฟังหูฟังแม่งก็หนีบหูมากเลยไอ earmuff ก็หนีบหูตรงมันหนีบผมตรงนี้เว้ยผมโคตรเจ็บเลยเวลาเล่นนะเจ็บทุกครั้งเวลาเล่นแต่มันทนต้องทนนั่งเล่นอยู่ใส่กำลังเข้ากดยิง bot ปุ๊บกำลังจะเข้ายิง bot ไป warm ทีมงานดู hello hello man you get out of range ผมมอง อะไร เฮ้ยยังไม่ได้ warm เลย ผมว่าตีเนียนไม่ได้ทำเป็นไม่ได้ยินเสียงทำเป็นใส่ earmuff อยู่ไงหูฟังใหญ่ๆผมทำเป็นไม่ได้ยินเสียงอยู่ทำเป็นเล่นอยู่ แม่งเดินมาเลย oh hello Lami ยิ้มมาเลยนะ hello Lami ผมหันไปมอง oh hello I think you get out of range now oh okay okay man okay sorry sorry เฮ้ยกูสาดเนียนละไม่รู้แม่งเดินเข้ามาทักกูเลย ขอสักตาหนึ่งก็ไม่ได้ยิง bot อะนิดนึงก็ไม่ได้ Full Sentence จะมาไหมครับจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อละเทนมันรู้มันค่าตัวมันกี่พันล้านอะค่าตัวมันเป็นล้านเลยนะ ทีมงานแบบเดินเดินยิ้มมาเลยอะ มีการเดินมาเอ้ย you got something wrong with yeah เห็นผมใส่หูฟังแบบ มันใส่ไม่ค่อยเข้าอะหูฟังมันเจ็บหูผมเลยหาท่าที่มันใส่แล้วไม่ค่อยเจ็บเจ็บน้อยที่สุดอยู่ เนี่ยทีมงานเดินมาโอ้ hello you want me to help you ผมบอกโอ้ it's okay ไม่เป็นไร ถ้ามันทำให้ผมมันน่ายัดจนหูผมขาดอะดูจากทรง คีย์บอร์ด35K นั่นของใครนะของทีมเอ็กเทนปะ พี่ลำเพื่อนเราอะไรวะ เพื่อนเรา FC Valorant พี่จอมาแบบพูดกันทั้งวันเลยเฮ้ยดีละดีละดีละ ดีครับพี่เล่าอะไรไปบ้างหูเล่า บางตีหลีกันเฮ้ยอะไรเนี่ยน้องทำไมเป็นงั้นล่ะยังติดใจซอมไฮไลท์อยู่เหรอที่มันเฮ้ยเฮียข้ามาแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวมา <laughs> นี่โอ้พี่ตาลด้วยครับ ก็โอ้ทุกคนนะแต่ว่าพี่ตาลไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นเลยครับที่จะเป็นนะเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกอีแชทนี่แหละ เมื่อวาน ก่อนผมไปนอนกันผมเห็นแชทหนึ่งไม่ใช่แชทหรอกมันเป็นเม้นต์ในเฟซไปรอดูไปดูได้เม้นต์ในเฟซ มันเป็นโพสอะไรเกี่ยวกับที่พี่ตาอะไรกับพี่ตาลทั้งอย่างนี่แหละแต่มันมีคำว่า JohnOlsen ไอ้หน้ามาพิมพ์เลยไม่ใช่จอนออนไลเนอร์หรอพี่ แล้วพิมพ์ขำ555แล้วทำหน้าพิมพ์หน้าแบบ ว่าคุณคิดอะหน้าแบบ หืมไม่ใช่จอนออนไลเนอร์หรอหืมอะไรประมาณเนี้ย ผมเห็นละผมเลยพิมพ์ไป ผมกับพี่ตาเลยพิมพ์ผมพิมพ์ไปก่อนโอ้ใช่เหรอครับเขาเพิ่งชื่อนี้เหรอครับเพิ่งรู้เนี่ยแท็กเจ้าตัวเนี่ยนะพี่ตาพิมพ์ไปเออเก่งละเก่งละ ไอ้เหี้ยนั่นสักพักหนึ่งไอ้นั่นมันรีบพิมพ์มาเลยผมแค่อยากหยอกครับพี่ชายฮ่า ถึงใจเย็นพี่โอ้โห แม่เปลี่ยนตัวไวจัง แลบลิ้นหน่อยเลยน้อง น้องแลบลิ้นออกมาเร็ว แม่เปลี่ยนโคตรไวเลย ผมแค่อยากหยอกครับพี่ชายใจเย็นพี่ มึงหยอกอะไรกันแรงมากเลยเนาะ คนเขากำลังแบบ เพิ่งแข่งเสร็จมึงบอกว่ามึงหยอกเหรอ มึงหยอกกันแรงเนาะ <laughs> หยอกอะไรขนาดนั้นนะ ไอ้พวกนี้มันคือผมไม่เข้าใจว่ามันจะทำอย่างนั้นทำไมวะ คือทำทำไมเนี่ย คือมึงไปพิมพ์สนุกปากกันนะทั้งที่แล้วผมเข้าไปดูเฟซมันใช่ปะพี่รับ add เฟซผมหน่อยครับพี่ แม่ bro แม่เฮ้ยไม่อยากตอบเลย พี่รับ add เฟซหน่อยครับพี่ ผมเข้าใจว่ามันดูตลกนะเว้ยแต่มันควรพิมพ์มันเนี่ยอย่างเงี้ย คือมา เนี่ยครับลวกปาก โคตรร้อนเลย รอพักนึงก่อนค่อยกิน โคตรร้อนเลย จอ ออนไลเนอร์แปลว่าอะไรครับมันก็เหมือนกับว่า ออนไลเนอร์คือ ยิงแต่ออนไลน์ไงแลนไม่ได้ยิงแต่ว่า พี่ตาก็ไม่ได้ยิงแลนก็ยิงนะเอาจริงทุกวันเนี่ย ทุกวันนี้ที่ฟูเซนแข่งทุกวันเนี่ยมันก็เหมือนเล่นแลนนะเพราะว่ามันเล่นด้วยกัน5คนจะบอกว่าเล่น onliner ยิง onliner มันก็ไม่ได้ปะ ซ้อมกินข้าว มันอยู่ใน stream บ้าตอนนี้นั่นมันมีสิทธิ์อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องชายพี่รู้ว่าน้องอยากจะแซวเล่นขำๆไม่เป็นไรน้องแต่บางอย่างมันแรงไปน้องไอ้เหี้ยฆ่าคนตายได้นะ นี่พี่ตาเกือบตายแล้วเมื่อวานเกือบโดดตึกแล้วเจอคอมเมนต์นี้ไป หน้าหงอยเลยอ่ะ ก็ไม่ได้หน้าหงอยหรอก ก็อย่าไปพิมพ์อย่างนั้นเยอะลองคิดสภาพถ้าเราโดนนี่ถ้าผมโดนผมก็คง มีน้อยบ้างอ่ะคงงอนเหมือนกันอ่ะ พี่ว่าให้เดินสู้กับเอ็นวีได้ไหมแล้วที่งอนกว่าไม่ใช่อะไรรู้ป่ะที่งอนกว่าเลยคือไอ้นี่มันมาแซวกูไม่พอเปิดแชทไปดูพี่รับ add ผมรับ add ผมหน่อยครับด้วยโอ้โห มันให้กูรับ add แต่มันแซวกูแรงมากเลยแซวกูแรงไป ไม่รู้จะรับ add ดีวะเนี่ย ในกันนี่คือแลบลิ้นอยู่หน้าคอมไงไม่ได้ยิงเนี่ย ความจริงมันใช้ไม่ได้ครับคำว่า onliner เพราะว่าเรานั่งแข่งด้วยกัน5คนตลอดครับทุกแมตช์ไม่มีใครแข่งที่บ้านเลยนึกออกใช่ไหม แล้วมันก็เหมือนแลนแล้วว่ามันจะ onliner ไงถ้า onliner คือเราต้องไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยเจอเลย แบบไม่เคยเจอกันเลยเล่นอยู่ที่บ้านแบบต่างคนต่างเล่นที่บ้านไม่ได้เจอกันเลยแข่งอยู่ที่บ้านทีละคนหนึ่งหนึ่งหนึ่งเครื่องอะไรเงี้ยแล้วแบบ เฮ้ยขอบคุณสำหรับ bit แล้วก็ sub ด้วยนะครับผมมีสูตรเฮียปะ แล้วเราแบบเอ้ยผมกดลิงก์อะไรไม่ได้ถ้ากดลิงก์แล้ว stream มันจะหลุดครับโทษทีนะ เดี๋ยวสภาพผมก็ไปละถ้าสมมุติว่าแบบอย่างนั้นอ่ะ1 1 1คนต่างคนต่างอยู่บ้านแล้วแข่งอันนั้นอ่ะถ้ายิงแบบตอนนั้นแล้วมาแลแล้วยิงไม่ได้อันนั้นอ่ะ onliner จริงๆแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ไงนึกออกใช่ไหม อะไรวะแป๊บนึง แต่ขู่สูตรเหรอผมจะบอกให้สูตรผมอะ กินรัวๆผมบอกให้เลยสูตรผมกินรัวๆครับ ผมมีสูตรด้วยแต่คือผมจะโคตรอยากบอกเลยต้องไปถามพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟได้รัวๆเลยสูตรมันเป็นสูตรทีมผมสูตรใหม่ ลงไปคือแบบได้รัวมากขนาดครูกับไอเซนติเนลเมื่อวานอะผมพูดไปยังได้เลย ผมบอกจัดไปเลยพี่ก๊อฟ 1.5 ครูมีสิทธิ์ชนะด้วยผมบอกให้ปั๊บมาเลยครับ 1-1 มาโอ้โหรับตังค์พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟบอกเฮ้ยเออน่าใส่ว่ะ rate 8เลยลำพี่ก๊อฟบอกลำ rate 8เลยโม 1.5 ใส่เปล่าพี่ก๊อฟใส่แบบปุ๊บ ใส่เงินไปปั๊บ คูณ 1.5 พอครูชนะแบบ2พี่ก๊อฟเฮเฮียมาดิสัตว์เฮียครูชนะแล้วเว้ยจะได้ตังค์แล้วเปิดไปดูปั๊บเฮียพี่ก๊อฟลงครูลบ 1.5 ต้องชนะ 2-0 ช็อก ผมก็ว่าอยู่ทำไม rate มันเยอะจัง ผมก็ว่าแล้วทำไม rate มันเยอะจังครูอีสปอร์ตชนะแค่แบบหนึ่งทำไม rate 8เลยขโมยเรดบูลมาแจกคนในช่อง รู้ว่าเรดบูลผมเต็มตู้เย็นเลยนะ <laughs> ก็บอกไอ้เฮียพี่ลงพี่ดูผิดว่ะโอ้โหเฮียแม่งเสียดายว่ะพี่ดูผิดเฮีย ทำไมดูผิดอะไรแบบนี้ล่ะไม่น่าจะดูผิดกันเลยนะอันเนี้ย ดีนะไม่ลงกันเยอะนะตายเลยนะพี่ตาไก่บัตเลิกแข่งเลยครับต้องรอดูครับต้องรอดูติดตามนะ <laughs> ไอเรื่องคนเลิกแข่งเนี่ย ยังไม่เข็ดกันอีกใช่ไหมผมถามไง ยังไม่เข็ดกันอีกใช่ไหม เคยดูหนังเรื่องไอ้นี่ปะ เคยดูหนังเรื่องลัดดาแลนด์ปะใครเคยดูหนังเรื่องลัดดาแลนด์กันปะมีโพยไหมครับคือประเด็นหลักเลยนะโพยอะ Riot เขาไม่อยากให้พูดอะไรกันเรื่องนี้ครับนึกออกใช่ไหม คือผมเห็นใครนี่แหละบอกว่าแบบ Riot ไม่ชอบเรื่องนี้ให้มาทำแบบแจกโพยอะไรเงี้ยแต่ผมบอกเลยว่า โพยผมเข้ารัวๆของจริงนะ เข้ารัวจริงรอบเนี้ย เคยดูลัดดาแลนด์กันปะไอถามเรื่องพี่ตาลออกหรือพี่บัสออกเนี่ยเคยดูลัดดาแลนด์กันปะ เห็นในพระเอกลดาแลนด์ตอนที่มันทำงานอยู่ในห้องน้ำปะ ไอ้ไม่ในห้องน้ำในเซเว่นในเซเว่นอ่ะที่มันมีคนมาปล้นอ่ะ นั่นแหละคือพี่ตาล ที่มันถูพื้นอยู่มีคนมาปล้นอ่ะแล้วมันต่อยคนไปแล้วมันไล่ออกอ่ะไอ้เฮียนั่นหันกลับมาน่ะพี่ตาลเลย กูไม่ออกกูออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกนั่นแหละพี่ตาล นั่นแหละ คือไม่เข็ดอีกเหรอตั้งแต่ใครนะตั้งแต่บอกกับมีคนออกครั้งที่แล้วแล้วโอ้โหทักมาถามผมมีคนแบบแท็กผมด้วย มีคนแท็กผมด้วยไม่เป็นไรนะพี่ลำผมเชื่อว่าพี่เลือกทางที่ดีอยู่แล้วผมเคารพในการตัดสินใจของพี่ผมนั่งดู มึงเศร้าอะไรกันวะ ผมนั่งมองพิมพ์อะไรกันมาเนี่ย ผมมองสักพักแล้ว พิมพ์ที่อะไรกันมาเนี่ย ผมก็เข้าใจนะว่าแบบแบบจะทักมาแบบว่ายินดีเขาเรียกอะไรแบบ ทักมาแบบให้กำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็นั่งมองพิมพ์อะไรกันวะ มึงทำอะไรกันอะนั่งมองอยู่สักพักอะแล้วแบบโอ้โหไปดูใน YouTube มาไอ้เรื่องเนี้ยฮาจริงใน YouTube แบบ มีคนตัดคลิปไปลงใช่ปะแล้วมันมีเม้นต์แบบถามถึงเรื่องผมนี่แหละเฮ้ยลัมมี่จะออกจริงเหรอครับไอ้นั่นมาเลยผมว่าจะออกจริงนะครับเพราะว่าเวลาพี่ลำ stream อ่ะคนถามเรื่องนี้พี่ลำจะชอบปัด แล้วจะน่าจะดูเศร้าๆแล้วแบบ ดูเขาแบบ พยายามไม่พูดถึงเรื่องนี้ดูเศร้ามากแล้วเห็นเขาบอกว่าเขาไปเรียนด้วยเขาติดเรียนช่วงนี้ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะออกสูงครับ ผมแบบไม่ไอ้โคนันเต็มเลยเว้ย นักสืบเยอะมากเลยนะจริงโคตรเยอะเลย แล้วประเด็นคือผมมาพูดตลอดนะว่าโอ้โหมีคนมาถามตลอดว่าการเรียนติดกับแข่งไหมครับผมก็บอกว่าไม่ติดนะครับผมเรียนตอนเช้าแล้วก็แบบมาซ้อมตอนบ่ายมันก็ไม่เห็นติดอะไรนะครับโรงเรียนตอนเช้า ไอ้นี่ก็ไปโอ้โห ออกทางช้างเผือกไปแล้ว สบายใจละไม่ต้องกลัวเลย อยากรู้ออกไม่ออกเดี๋ยวถามเนี่ยเดี๋ยวไปโพสถามอ่ะเดี๋ยวก็มาเต็ม นักสืบเยอะจริงรอประกาศดีกว่าครับรอประกาศดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง ประกาศอะ ชัวร์สุดแล้วผมจะบอกให้ประกาศชัวร์สุดละ เรื่องทำยูทูบไปเป็นนักสืบเหรอ ไม่รู้อยากกลับไปเรื่องสุดใช่จำได้เลยบัสบอกว่าอะไรวะ ไม่บอกพ่อเราจะให้กลับบ้านเพราะแอบเล่นเกม <laughs> ออกไหมไม่รู้แต่ถ้าไม่ออกปีหน้ามีสิทธิ์ชนะสูงอยู่ที่ผมคิดนะ ต้องรอดูครับคือทัวร์นี้เราไม่ได้ซ้อมกันด้วยแหละถ้าพูดตามตรงนะ น้ำตาลน้ำดำอร่อยไหมครับเฮ้ยอร่อยอร่อยมันเป็นไวน์ดำนะไวน์ซ่าด้วยผมบอกให้ ล้อเล่นล้อเล่นอร่อยครับอร่อยอร่อยคิดในการพ่ายแพ้ ของเซนติเนลหรอคะก็ คุยสปอร์ตก็เล่นดีครับเซนติเนลก็ ไว้มาใหม่เนาะมาใหม่ยังผมเชื่อว่ามันก็ยังโหดอยู่แหละ อาจจะมีเปลี่ยน line-up ด้วยซ้ำผมว่านะแต่ผมมองว่า ได้เวลาละของคิงละ The King is back ละได้เวลาละสินตา กลับมาได้แล้ว นี่ตกรอบแล้วเหรอครับใช่ครับตกรอบรอบเดียวกับผมเลย ตกรอบเดียวกับผมเลย Sentinel is back ละ Sentinel ต้องกลับมาเล่าทัวร์หน้า Sentinel is back แล้ว ต้องรอดูต้องรอดู มีสิทธิ์อยู่ มีสิทธิ์สินตากลับมาอยู่ผมคิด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 ไว้นะ ที่บอกคิดไว้ผมคิดคิดไว้ว่า อันนี้แค่คิดคิดนะ ไม่ได้แบบอะไรแค่คิดว่ามีสิทธิ์ที่สินตาจะกลับมาอยู่ครับ มองว่าเขาต้องทำอะไรกับ roster นี้แล้วแหละ อะไรประมาณนี้ซีนา comeback no cap มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ fullsense CR7 คริสเตียโนมาได้ไงเนี่ย พี่เอ็มบอกเวลาแก้แผนวันนี้พรุ่งนี้ พี่พัดเรือวันนี้จริงครับ เฮ้ยทำไมเป็นงั้นนะ พี่เอ็มบอกจริงเหรอเฮ้ย แหม หมดไส้หมดพุงเลยนะอันเนี้ย เซน lammysnax เกินไป พี่เล่าสนใจไหมครับ เซน lammysnax โอ้ย เขาไม่มาเอาผมหรอก เขาไม่เอาคนในประเทศเขาไม่ดีกับหรอ เมื่อคืนดูเซนไม่จบเออหลับคาไลฟ์หนึ่งเออเซน Sentinel สนุกอยู่ครับแมตช์3อะผมดูมันหนุกอยู่นะ มันตีสวนกันไปสวนกันมา ตอนแรกนำ8-4แล้วก็โดนกลับมา10-8แล้วก็10-10แล้วก็11-12แล้วก็13เลย โคตรมันเสียอุ้ยคนมาได้ไง ถ้าสินตาเข้าสินตาเข้าใครออกครับ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมี roster change คิดว่าไง ใครจะไปรู้มันอาจจะเล่น เล่น line-up เก่าก็ได้ แต่ผมว่ามันก็ มีสิทธิ์เปลี่ยนอยู่ครับ พี่คิดว่าซีนายจะกลับเทนจะกลับซีนายไหมไม่ไม่ครับ นี่ต้องรอเลยอดก่อนว่าแล้วก็เห็นว่าจะไปอยู่ทีมอื่นเหมือนซินาตาจะปลดแบนแล้วครับ ผมว่าแกมบิด PCC พี่ว่าจริงป่ะจริงครับจริง เส้นโมงเหมือนพี่บัตเลย เฮ้ย เทนอะนะไม่ได้หมดอยากดูคู่สุดท้ายแต่ไม่ไหวเอ้ยวันนี้เอ็กเทนแข่งกี่โมงนะวันนี้เอ็กเทนแข่งกี่โมง เอ็กเทนแข่งประมาณกี่โมงนะผมลืม ช็อตยิงทะลุ smoke แบบสามช็อกช็อกกันตามกัน เออไอเคสไอเพื่อนมิกเวลใช่ไหมไอเคสนิดดิโอสที่อะไรนั่นน่ะมันชื่ออะไรวะอ่านไม่ออกเลย มันจัดให้เลยอะแบบสามตัว พวก Sentinel กำลัง set up แบบ pop flash ทะลุออกมาผมเห็นแล้วแหละมันจะ pop flash ทะลุออกมาเว้ย ทะลุแบบสวนออกมาไอ้นั่นแบบกดคลิกซ้ายค้างตายสามเลยเอ้างงเลย นั่นเฮเลยอะแบบตะโกนเลยอะ อ๋อแข่งตี 3เหรอ ชุดสามพ่อแพ้ตอนเหลือ1-1เหรอใช่เหรอ ตี 3คุณทำไมแข่งดึกยังอะแข่งที่โรงแรมไม่หนีใช่ไหม ไม่ได้อะไรนั้นแต่เสียได้แพ้ทีม tier BC เออมันก็ถ้าพูดตามตรงมันก็ถือว่าเป็นทีม tier ล่างนี่แหละทีม A ทีม A คูอะหมายถึง tier ล่างไม่ใช่ tier S อะง่ายๆน่าจะเป็น tier A B C สัก tier นึงอะ ผมให้มันเป็น tier ประมาณ A B C นะผมมีจัด tier ไว้ด้วยหลายทีมตั้งแต่หลังจากได้ซ้อมก็หลายๆทีมนะ แต่อย่าไปเชื่อไอผล tier อะไรที่แบบพวกอะไรนั่นจัดมากครับ ผมเห็นไอรูปที่คนจัด tier มานะผมเห็นโปรต่างประเทศมาแบบมาไปบอกตลอดเลยว่าไอคนจัด tier นี่น่าจะเล่นเกมไม่เป็นหรืออะไรประมาณเนี้ยเออ อย่าไปเชื่อมากครับรอดูผลงานดีกว่าแกมบิลลัมมี่จริงไหมครับเฮ้ยไม่จริงไปแทนใครอะไรคนในข้อมันยิงอย่างแม่นเลยไปสู้มันได้ไงเนี่ย